ตาหูจมูก จับให้ถูกจับจมูกตาหู จับไม่จับให้ฉันดู จับไม่จับให้ฉันดู จับจมูกตาหู จับหูตาจมูก สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวประกอบเพลงกัน และเพลงที่คุณครูนำมาฝากเด็กๆในวันนี้มีชื่อว่า ความปลอดภัยในชีวิตนั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปออกสเต็ปกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย
โปรดระวังจงระวังโปรดระวังจงระวังข้างในและข้างนอกให้ความใส่ใจ
เมื่อเธอนั่งเล่นอยู่ในบ้านมีหลายสิ่งไม่ควรสัมผัส
เตารีดไม่ไหม้ปลั๊กไฟไม่ไหม้
ห้ามปีนป่ายชั้นวางของ
ทำไมล่ะ มันจะลงมา
เมื่อเล่นอยู่สนามเด็กเล่นต้องระมัดระวังอย่ายืนบนนั้น
ชิงช้ากระดานหก
อย่าลงแบบนั้น
หัวลง
ต้องคอยมองนะไม่งั้น
นั่นอะไร เธอจะเตะโดนเพื่อน
มีคนแปลกหน้ามาคุยกับเธอตะโกนไปดังๆ
ไม่หนูไม่ไปกับคุณไม่หนูไม่รับมันไปให้พ้น
เธอต้องเรียกร้องความสนใจ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เพลงที่ Kru'Noon นำมาฝากเด็กๆวันนี้สนุกไหมคะ รบกวนผู้ปกครองช่วยถ่ายคลิปวิดีโอขณะที่เด็กๆทำกิจกรรม ส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วคุณครูต้องขอตัวลาไปก่อน เราพบกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบาย